แบบพี่ระเบียบจริงๆในเรื่องอ่ะเป็นพี่ระเบียบที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าหัวหน้าเชียร์เลยนะใช่ปะ
หัวหน้าหง
หัวหน้าเป็นคนโหดๆมามาไหน
เออ เป็นคนโหดๆนะใช่ แบบโหดอ่ะ
บอกหน่อยวันนี้พี่ต้นกล้ามาทำอะไรฮะ
วันนี้พี่ต้นกล้าก็วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะวันนี้เรามาเล่นกันเฉยๆไม่ใช่เหรอเรามาแต่งตัวเล่นๆนะ
นั่นตัวแรก
ใช่
ไม่มีอะไรเลยใช่
เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสถานที่ถ่ายรูป
อืมไม่มีอะไรเลยแค่มาถ่ายรูปเล่นกันนะใช่ อืมก็ถูกนะ
ทันไหมเพิ่งเริ่ม
อ่ะเดี๋ยวปิดละ
เอาปิดแล้ว <laughs> มาแค่นี้เหรอ
ปิดละบาย พี่ยูพี่ยูไปไหนอ๋อเห็นพี่อ่านบอกว่ายัง casting ตัวพี่ยูอยู่เลยครับ
เออพี่ยู
เออ
มีด้วยเหรอไม่มีเออ
ใช่ไหม ตอนนี้ยังตอนนี้ยังแบบ
casting อยู่
ยังหาคนยัง
หาไม่ได้เลย
หาไม่ได้เลย
ยังหาคนมาแสดงไม่ได้เลย
เออใครแสดงเหมือนพี่ยูเดียว
วินก็รอดูอยู่เนี่ยว่าพี่อ่านจะ cast ใครเข้ามา
เออ
จริง
หน้าตาจะเป็นไง
น่าสิ อาจจะแบบ เจาะหูสองข้าง
อาจจะเป็นเนาะ
จมูกประมาณนี้
อ่
อ่า
เฮ้ย อันนี้อันนี้ในแบบอุดมคติของเธอ
า อ่
ตา
อยากได้ใช่ไหมเอาแบบ
า
ตาตาสองชั้น
ในความฝันของเธอแบบในความคิดของเธอเอออะ
เออแบบใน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 จินตนาการนะที่คิดอะโอ้โหพี่อยู่ในใน
ที่อยู่
image
Image
เออ
ใช่
ลักษณะยังไงลักษณะยังไง
ผมผมผมน่าจะแสบประมาณแถวนี้แถวนี้อ่า
อ่าเป็นแบบแสกแบบประมาณหกสิบสี่สิบ
ถ้า รู้สึกว่าน่าจะถนัดหน้ามุมซ้ายหรือเปล่า
อ่าหน้ามุม
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายซะด้วย
ใช่เพราะมันชอบแย่งมุมซ้ายกับวิน
อ่า
มันชนกันเหรอ
<laughs> มันชนกัน
เอาอย่างนี้ก็แปลว่ารู้ได้ดิพี่ยูคือใครทำไมถึงรู้ว่า
เลือก
เอ้ย
แย่งได้
อยู่เลือกอยู่
ยังไม่รู้ไม่ยังไม่รู้อันอันนี้คิดอันนี้คิด
เออยังไม่รู้ยังไม่รู้ตอนที่คิดอยู่
ใช่
ใช่
อ่าคิดว่าชอบแย่งมุมซ้ายกันแน่ๆ
ใช่คิดอยู่คิด ใช่ใช่
อืมอย่างนี้นี่เอง
คิดว่าในในอนาคตน่าจะชอบแย่งต่อไป
อ่า โอเคมีเหตุผลมีเหตุผล
เออ
อืมรู้สึกว่าเหมือนยูนี่
เออ
ยูนี่ในในเรื่องนี้คือแบบ เป็นรุ่นพี่ปีห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยเรียนจบแล้ว
รู้สึกว่าจะชอบทำเล็บด้วยเป็นเด็กเป็นเด็กไม่
เอาดี
เออเป็นเด็ก
ดีใช่ป่ะชอบ
ๆโอ้ไม่ดี
ไม่ดีชอบทำเล็บ
ชอบทำสีเล็บ
อ่ะเออ
เออ
เออผิดระเบียบมหาลัย
ไม่ดีอ่ะไม่ไม่โอเคสีผมสีผมทำไม่หมด
เออสีผมแต่รู้สึกน่าจะกลับมาย้อมดำ
อืม ไอ้กลับมาย้อมดำแล้ว
น่าจะกลับมาแล้ว
<laughs> เลิกลากนะ
เลิกลักนะโปแล้วนะ
เออ ก็คือว่าวันนี้ไม่มีคิวอยู่
ไม่มีมีทำไมก็ยัง
ไม่มี
cast ไม่ได้
ใช่
เออว่ะใช่
ไงเออยังหาคน cast ไม่ได้เลยรีบเหรอ
เอออะไรเนี้ย หาอยู่
ตอนนี้มีตัวเลือกสิบคนนะ
ตัวเลือกสิบคนเหรอ
โอ้โหสิบคนเลยเหรอ
ให้คำผ่านเลือกคนเดียวเลยว่าจะเอาใคร
โอ้โห
เฮ้ย คำผ่านเป็นคนเลือกซะด้วยนะ
ต้องแบบทัดถูหนึ่ง
หุยแบบสวยมากเงี้ยเหรอ
<laughs> สวยมาก
มีความสวยมาก กำลังเลือก
อ่ะมีอะไรจะพูดอีกไหม
ฮะ
อ่ะวันนี้
ครับคุณต้นกล้า
อ้าววันนี้
วันนี้แบบเราเจอแบบเพื่อนๆแบบหลายๆคนเป็นไงสนุกสนาน
ใช่ วัน
ใช่ครับ
ปะ
นี้แบบ เหมือนแบบ reunion
เหมือน reunion ใช
คิด่ถึงแล้วเนี่ยคิดถึงเหมือนกัน
เออ
แบบไม่ได้เจอกันมาแบบถ้าเกิดแบบครบทีมเลยอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่านานแล้วนะหลาย
ใช่
เออ
แบบปีกว่าๆแล้วปะ ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วล่าสุดมีคนแบบเจอผีด้วย
เฮ้ย
ไอ้ยังมาเรื่องนี้อีกเหรอวนมาเรื่องนี้อีกเหรอ
<laughs> ขอพูดนิดนึง
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเออ
แต่เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า
มันมันต้องเก็บไว้เล่าอย่างอื่นนะเออ
วนมาเรื่องนี้อีกเหรอ เออนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำดีๆที่แบบเหมือนวนกลับมาเนาะ
เออ
ยัง แต่ก็เป็นเฮ้ยจริงๆถ้าเกิดนับอ่ะมันเป็นซีน
เมื่อกี้วินเจ็บอยู่นะ
เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันด้วย
ทุบเมื่อกี้ ทุบเมื่อกี้เจ็บอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มึงกระชากเดี๋ยวมึงทุบกูแรงมาก
ไม่ ไม่มันเป็นมันมันเป็นถ้าเกิดตาม dialogue มันเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นซีนนี้
อ่ะ เฮ้ย
ตอน
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เราถ่ายครั้งแรกอ่ะ
เออใช่
เรา
ใช่อันนี้อันนี้มันเพิ่งนึกออกเลย
แต่ว่าให้เป็นซีนไหนเดี๋ยวรอติดตามชมดีกว่า
เออ
ใช่ครับผมแต่ก็
ใช่ เอาชนแก้วไม่ใช่
อ่ะอ่า <laughs> เราก็ spoil เก่งอ่ะ
spoil spoil อ่ะโอเคไปแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปถ่ายแล้ว
spoil เก่ง
เอ้าบ๊ายบาย
อ่า
ฝากติดตามฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะฮะ full series นะฮะกลรักรุ่นพี่
ใช่ครับผม on ตอนไหน
ส่วนครับส่วนคำผ่านจะไอ้ยส่วนยูจะเป็นใครก็รอติดตามเอา
ส่วนยูจะเป็นใครก็รอติดตามด้วยนะฮะ
อ่าใช่อย่าลืมติดตามนะครับยู
ครับผม เต็มที่ฮะ
bye bye
บ๊ายบาย
ไปปิดหน่อย
กดปิดให้หน่อย